สุขสบายดีวนนอกาไปทำเกษจรกุ้ลวไปดียาม้าไ้ไปดองด้ตอนนี้เอาต่มาะไตลาดป้าเชงแห่เนาะตลาดตลาดปลาเชงตลาดตลาดอย่างเคยตลาดอย่างไรตลาดนี้คู่มือเนะตลาดตัวลุ่มบ่จังไยต้องอยู่ห้องกินนี่นี่ต่างๆนานาปูปลานานาพิ้งไกีิกามังคุงมังคอยเนาะ นับซีดก้อยซีดรสชี้ดอ้อย,อยวันนี้ก็จะมาซื้อตำหมากถั่วมากินเลยทำตำหมากถั่วน้ำเอื่อยเป็นอาหารประจำมาเลยเคยมากินประจำ่จตงตำหมากถั่วครับซุปหน้าไม้จะเคยตำหน้าไม้ป่เพื่อนเคยตำอยู่บอกนี่และ ใม่พุ่นอใหม่เาตันใม่บออันนี้ใส่เครื่องเปแล้วมันบ่นี่ะโอ้สูสิเผ็ดเนาะอันนี้ปุ้งแล้วเปแล้วมันบ่นี่โอเคบเราตเนาะขาเป็นตกคุณมาตุมเด็นแวหาเดน แมงวันกินก่อนนะไว้คักแมงวันตำมักถั่วมื้อนี้ตำมักถั่วมีพักอีกตูน่น้ำได้แต่กอพักอีกตู่เพิ่นเนาะมีซุปน้ำม้อีกแล้วมื้อนี้นะปิ้งไก่คั่วแมงขนุนวลเป็นย่างมาขึ้นเนี่ยแหละพี่น้องเฮ้ยนี่เด้นี่เด้เดเดมันขนุนเป็นย่างมาขึ้นอดีกินแมงขันนวลกันดิตบท่ายด้วยแตงโมอีกหวานหวานกินข้าวเส้า พอสิเมื่อบ้านน่นหังแล้วเหมือนนี่สิได้เมื่อบ้านน่นหังเลยแต่พี่น้องเลยเมื่อแหละบ้านแล้วแหละลงมือลองมือไปเถอามาเด้อสางกิดเข่าเด้อแอ,อน,นตาหมักตัวตาหมักตัวหน้าอย่างนี้าการกินกันมือนนี่

มมักตำผมขอาส่น่นนี่ันนี้จกม่นนใส่เลยนี่อืมันใส่เสือกนหนาวหนาวอนอวที่ตกกระเาวกตกจับห้องห้องหึเซ็บ 好们好我 อันนี้หน่รกเาเอ็นเขามาส่งมาฮะหน่อร๊กเาเอ็นปลาไของน่อร๊กเสาหกนะครับเอาละชื่อนี้ก็ได้ประมาณ สั่งเขาันเป็นเรียกงเป็นงานนะครับเาเป็นสีรอดห้รู้เลยน,นีตลาดโลซาพันตรไหนครับตลาดรตลาดสาพันมกีก่่วยนั่นเนานนเต็มโล ปลาหมเต็มโลนะครัเจ็ดขีดแปดิตสามโลไดเลยสองโลซื้อปลามื่อไหน่แล้ว่ปลาสามโลมาติดอยู่เพื่อนยังไงกสองโลอา งันเราก็ทีตัดช่องลยนาะสิันเนี่ยระว่าใจคนแบบว่าเ็ได้ลาย ไปเถอะักะไรันไปวานเทนหรือว่านักลังเจออะไรกันบ้าดไปตอนจเามันถือจักไ่กไปครบนเจน่นาตะปนเข่าหงแถวนี้หลายมบอบ้านไหนก็ปัหาขายไปแล้เขาบายไปแล้วเนี่ย บ้านน้อยนี่ขายกันเด็กเราแม่นบอกบ้านน้อยห่วบ้านใหญ่บ้านใหญ่เขาบอกมีบ่อนนะหรือเขาจะมีเงินเขาจ้าขายอย่างอื่นข้าไปอย่างอื่นไก่ไก่หอมก็ยังไม่ค่อยมีบ้านใหญ่ ตอหาบดี <Aqui. S 3> <c ười> ันบ้านใหญ่ก็รวยไรเงี้ยว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่บุด้าน สั่งละเพชรเราลดวนนู่นล้วครับเอาเพชรบอ và thịt mình làm Mình làm เห็นะมาบไากจา,า,า,ายไปทัที่มานสมัยนั้นสมติของคนทเข้ามาช่กันกยมแชร์กไตัวอไหนาอะไรก็ได้